Recap แสนชัยกับไฟท์สุดฮาอย่าแลบลิ้นให้พี่ไอ้น้อง
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ
แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นักมวยไทยระดับตำนานขวัญใจชาวไทย ขึ้นชกกับมานเยจอซัว นักชกชาวเมียนมาในศึกไทยไฟท์ปวกแดง โดยไฮไลท์ของไฟท์นี้ก็จะเป็นจังหวะที่จอชัวแกเกิดอาการมั่นใจในตัวเองมากเกินไป เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีคู่ต่อสู้รายไหนที่สามารถต่อยให้เขาลงไปกองได้มาก่อน ถึงขั้นเดินให้คู่ต่อสู้เตะก้านคอก็มีมาแล้ว แต่ไฟนี้สงสัยแกจะลืมตัวว่าแกเจอกับแสนชัยอยู่ ไปทำท่าทำทางกลางปีกไม่พอ ยังมาทำแลบลิ้นปิ้นตา ก็ตามภาพเลยครับ โดนไปชุดใหญ่กลับประเทศไม่ถูกกันเลยทีเดียว
แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทย
แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ